วันนี้ผมจะพาท่านมาดูต้นกำเนิดของความแซ่บ ที่มันเริ่มต้นจากภาคอีสาน
ครับ
และตอนนี้ผมพาอาจารย์มาอยู่กับเจ้าของสวน
ครับ
นะครับพี่โอครับผมครับ
ครับธีรวัฒน์สาลีที
ครับ
บ้านสำเบงตำบลกระแชงอำเภอกันทรลักษ์ครับจังหวัดศรีสะเกษ
แล้วรู้จักคู่หูเนี่ย ครั้งแรกเมื่อไหร่ครับ
เพื่อนบอกครับเพื่อนปลูกแล้ว มาบอกให้ว่าผลิตภัณฑ์นี้ดีครับมาฉีดครับฉีดดอกครับฉีดตามดอก
ใบเบยพ่นไหม
พ่นเหมือนกันครับ
พ่นใบด้วย
ครับ
อัตราส่วนยังไงครับในที่5ไร่ 2,000 ต้นเนี่ย
ใช้ถังพ่น ถัง20 ลิตร ใส่1ช้อนครับ
1ช้อน
ครับ
แล้วก็ตัวไคโตซานนะครับ
1ช้อนโต๊ะครับ
ต่อน้ำ20 ลิตร
ครับครับ
พ่นถี่ห่างยังไงครับตั้งแต่เริ่มปลูกมา
10 บันครับ10 บันต่อครั้ง
10 วันครั้ง
ครับ
เห็นผลครั้งแรกจากการฉีดคืออะไรครับ
ดอกไม่ร่วงครับ
พอดอกไม่ร่วงแล้วอันที่สองที่พบเห็นคืออะไร
มันติดลูกครับ
มันติดลูก
ครับ
ทุกลูกนี่ไม่มีร่วงเลย
ครับ
เราเก็บครั้งแรกเมื่อตอน6 เดือนใช่ไหมครับ
ครับผม
มะละกอเนี่ยเราจะเก็บกี่วันครั้ง
15 วันครับ
15 วันครั้ง
ประมาณ15 วันครับครับผม
อายุไขของมะละกอเขากี่เดือนกี่ปีกันครับ
ประมาณปีกว่าๆ
เก็บมากี่ครั้งแล้วครับ
3 ครั้งครับ
เก็บมา3 ครั้ง
ครับผม
รวมผลผลิตที่หลังจากใช้คู่หูเนี่ย3 ครั้งเนี่ยรวมกันได้กี่กิโลครับ
ได้ประมาณ10 ตันครับ
3 ครั้งรวมแล้วได้10 ตัน
โอ้โห 10 ตัน
ครับ
1 ลูกเนี่ยที่ส่งตลาดเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ประมาณโลกว่าๆครับ
โลกว่าๆ
ครับ
ถือเป็นที่ตลาดต้องการ
ครับผม
พี่โอครับผมขออนุญาตถามพี่โอแบบเมื่อ ก่อน นะครับตอนที่พี่โอปลูกมะละกอครั้งแรกเนี่ยพี่โอก็ใช้ปุ๋ยทางดินด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
ปุ๋ยทางดินเนี่ยมันส่วนใหญ่เขาใช้เป็นสูตรอะไรครับ
สูตรเสมอครับ
สูตรเสมอนะครับ
ครับผม
และพี่โอใช้ทั้งหมดเนี่ย5 ไร่เนี่ยกี่กระสอบครับ
ประมาณ 5-6 สอบครับ
5 ถึง 6 กระสอบตีซะ 6 กระสอบกันแล้วกัน
ครับ ครับ
6 กระสอบ5 ไร่นะครับแล้วหลังจากมาเจอคู่หูเนี่ย พี่ใช้ปุ๋ยทางดิน ไปกี่กระสอบครับใน5 ไร่
ตอนนี้4 กระสอบครับ
ตอนนี้4 กระสอบขนาดนี้มั่นใจขนาดไหนครับในการที่ใช้คู่หู
ครับมั่นใจครับ
จะเก็บครั้งต่อไป
ครับผม
คาดว่าผลผลิตเราจะเพิ่มขึ้นไหมครับ
ดูแล้วน่าจะเพิ่มขึ้นครับ
น่าจะเพิ่มขึ้นนะเราจะเก็บได้สักกี่ตันครับคาดการณ์
คาดการณ์ว่าประมาณ8 ตันครับ ครั้งต่อไป
ครั้งต่อไป8 ตัน
ครับครับผม
ไอ้นั่น3 ครั้งรวมกันได้10 ตัน
ครับผม
นี่ครั้งต่อไป8 ตันดังนั้นพี่น้องเกษตรกรครับวันนี้ก็คงจะได้รับความรู้นะครับในการดูแลแล้วก็ปลูกมะละกอเพื่อการค้าในการทำส้มตำให้กับพี่น้องทั่วประเทศพี่โอครับ อยากให้พี่โอได้บอกความมั่นใจ กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมะละกอพันธุ์พื้นเมือง โดยเฉพาะ พื้นเมืองแบบศรีสะเกษของเรา และก็พื้นเมืองอื่นๆ
ครับผม
ตลอดจนสายพันธุ์อื่นๆ คู่หูไปช่วยเขาได้อย่างไรครับเรียนเชิญครับ
ก็มันช่วยให้การเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นครับ ลูกสวยติดดอกดีครับผม
พอลูกสวยติดดอกดี ครบถ้วนนะครับ
ครับผม
ย้ำกี่ครั้งก็ต้องเป็นอย่างนี้